อ่ะเดี๋ยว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 
นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
อ่าเอา อ่า
สวัสดีนะคะสวัสดี นะคะอยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้เราก็มาร่วมส่งกำลังใจนะคะ ไปเยี่ยมลุงนะคะแล้วที่นครพนมนะคะ วันนี้นี่ก็เป็นตัวแทนนะคะ เป็นตัวแทนของกลุ่มแม่บ้านนะคะสรศรีนะคะ พอพอผู้ใหญ่ก็ติดธุระนะคะ นี่ก็เป็นตัวแทนของกลุ่มแม่บ้านด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ เราก็มาร่วมส่งกำลังใจไปเยี่ยมคุณลุงด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะ เพราะว่ากำลังใจสำคัญที่สุดนะคะใช่ไหมคะพี่เสือพี่แอน
ครับผม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ นี่ใส่บาตรเมื่อเช้านะคะ นี่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ใส่บาตรเมื่อเช้าก่อนเดินทางนะคะ นี่ก็ไปใส่บาตรแล้วก็แม่แม่เขาฝันบอกว่ามีนางรำรำนะคะ รำรำอยู่แถวแถวห้าแยกสรศรีนะคะ ตอนนี้ก็ว่าเอ้าเหรอคะเขาบอกว่าบ้านเราอาจจะมีโชคหรือว่ายังไงไม่ทราบนี่ก็ ก็แปลไม่ถูกนะนางรำเยอะมากนะคะ ค่ะ
ในฝันนะนะ
ในฝัน
ใช่
อ่าว่าฝัน
เออ
ที่
ว่ามีนางรำไปรำตรงห้าแยกบ้านสรศรี
ใช่ค่ะนี่ก็เลย
รำจำนวนมาก
ใช่ค่ะพี่เสือ
อื
อืม
แม่เขาฝันนะคนที่ใส่บาตรกับนี่ทุกวันนะคะแม่ทองสุข
ม
แม่ทองสุข
นี่ก็
โอ้
ครับ
กับแม่ แม่อุทัยก็ฝันเหมือนกันก็เลยบอกว่าเขาก็เลย แปลนะคะแปลว่าแต่ว่าอันนี้ นี่ไม่กล้าพูดหรอกนะแปลเอาเลยนะคะกลัวกลัวไม่ถูก
อืม อืม
นางรำเยอะมากนะคะที่ห้าแยกก็ตรงที่นี่ใส่บาตรทุกวันแหละค่ะ
นางรำเยอะมาก อืม
เมื่อเช้านี้นี่ใส่บาตรแม่ก็เลย ให้นี่ไปแปลนะเผื่อจะมีโชคเขาบอกว่านี่ก็เลยบอกว่านี่จะไปเยี่ยมคุณลุงวันนี้
อืม
ก็เลยไปร่วมส่งกำลังใจไปให้ด้วยนะเขาบอกว่าค่ะร่วมส่งกำลังใจไปเยี่ยมลุงด้วยแล้วก็
อืม
พระอาจารย์ที่มีใส่บาตรก็ฝาก
อืม
ฝากเยี่ยมลุงด้วย
อืม
แล้วก็ให้คณะเราเดินทางปลอดภัยค่ะวัน
อืม
อ่าเออ
นี้ค่ะ
อืม
เอา นี่ค่ะ
ก็เป็นครั้งแรกของ
อืม
นิดนะฮะ ที่จะ
เป็นตัวแทนเนาะ
นะฮะเดินทางนะครับ ไปเยี่ยมคุณลุงนะฮะ ในนามของ
อืม บ้านสรศรี
ค่ะ
บ้านสรศรีนะฮะ
อันนี้ก็เป็นตัวแทนของกลุ่มแม่บ้านนะคะชาวบ้านสรศรีนะคะ
ค่ะ จ้ะ
ในกลุ่ม
ร่วมส่ง
อืม
แม่บ้านกลุ่มนางรำนะฮะแล้วก็
กำลังใจ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทุกครั้งนี้ก็จะ
ผู้ใหญ่ปานด้วยนะครับ
ค่ะร่วมส่งกำลังใจไปนะคะแต่ว่าไม่ได้ไปเนาะ
อืม
ครับ
อันนี้ก็ ค่ะเพราะว่าอันนี้ก็คิดว่าให้ ให้พี่ๆไปก่อนเลยค่ะที่ YouTube เนาะแล้วก็ญาติๆนะคะนี่ไปทีหลังก็ได้เนาะเพราะว่าป้าก็ไปหลายครั้งแล้วเนาะประมาณ หลายครั้งแล้วเนาะ
อืมครับ
อ่าป้าต้องไปทุกครั้ง
ไปทุกวันจันทร์
อ่าทุกวันจันทร์
ครับ ส่วนนี้คือครั้งแรกนะฮะ
อืม อืมเป็นตัวแทนนะ
เดี๋ยวเรา
ครั้งแรกของนิตยานะครับ
ฮะบ้านสรศรี ไปให้กำลังใจ
แล้ว ถ้าจะเดินทางกี่โมง
เตรียมตัวยังไงเนี่ย มีอะไรไปด้วย
เออ
กระเป๋าหนึ่งใบ
กระเป๋าหนึ่งใบ
แล้วนะ ยังนี่ยังแต่งตัวไม่เสร็จเลยเพราะว่ารีบมากเพราะว่าใส่บาตรเสร็จแล้วก็ไป
สวัสดีพี่หมวยพี่พิมพ์ค่ะ
ไปดูไปดูวัวแล้วก็มาเนี่ย
พี่รี
อืม
ค่ะ ขออนุญาต
คุณโจโจ้
วัวมีกี่ตัว
สี่ตัวค่ะ
เลี้ยงเองเหรอ ใครให้เลี้ยงนอกจากนิดให้ใครช่วย
ก็ลูกสาวบ้างน้องสาวบ้างเพราะว่าน้องสาวก็มีวัวใกล้ๆกัน
อื
คอกติด
อ๋อ
ม
กันไงที่ติดกัน
อืม
บ้านนี้บ้านนี้ยังไม่เสร็จเนาะนี่ก็เอาทำคอกอยู่ใต้ถุนบ้านนี้
จ้ะ
น้องสาวก็ที่ติดกันเขาจะดูให้เวลานิดว่างก็ดูให้เขาด้วยนะคะเพราะว่าเขาจะผูกไว้แต่ว่าของนิดนิดจะปล่อยปล่อยในคอกผูกแค่แม่มัน
อืม
โอ
กับลูกสาวตัวใหญ่เพราะว่ามันเป็นแม่ลูกกันแค่สี่ตัวเพราะว่านี่เลี้ยงมาตั้งแต่ปีหกสองเนาะ
้
อ
เออ
เพราะว่า
ืม
จะว่าวัวพระราชทานก็ได้เพราะว่านี่นี่ไม่ได้ซื้อค่ะวัวเพราะว่านี่ไปร้องสร
อืม
อ๋อ
พันยามานี่จับฉลากได้
อ๋
โอ
วัวหนึ่ง้ตัวค่ะ
อ ครับ
เพราะว่ามันเป็น พระอาจารย์บอกว่า ถ้าใครร้องสรพันยาได้ที่หนึ่งสองสามก็จะมีสิทธิ์จับฉลากวัวด้วย
อืม
วัวเขาจะ เขาจะให้แต่บ้านคำบ้านคำประฝามอะค่ะชาวบ้านเขาแต่ว่าถ้าใครเข้ารอบก็จะมีสิทธิ์จับฉลากแต่ว่าเราก็ต้องซื้อสลาก
อืม
อืม
ใบละหนึ่งร้อยเหมือนการทำบุญไปด้วย
อืม
นี่ก็เลยตอนแรกนี่ซื้อสามใบนะคะทำบุญแต่ว่านี่ไม่ได้จับฉลากหรอก หลังๆมาอาจารย์ก็บอกว่าให้จับให้จับทุกคนเพราะว่าได้มาแล้วก็เลยซื้ออีกสองใบค่ะ ก็เลยจับฉลากก็เลยได้
อืม
แล้วแล้วนิดผสมวัดผสมผสมพันธุ์ยังไงวัวของนิดน่ะ
ผสม ตอนแรกนะนี่ผสมตัวนะคะมันจะมีตัวผู้นะคะเพราะว่า
อ่า
อืม
ครั้งแรกเราจะไม่ผสมเทียมนะคะ
อ๋อเออแต่ว่าไอ้บุญเหลือก็ไม่ใช่ครั้งแรกเนาะ
นี่จะผสมตัว ใช่เพราะว่าของนี่มัน
เออมันมีลูกแล้ว
มันครั้งแรกเนาะมันเป็นแม่สาวเนาะนี่
อ่าอ่าอ่า
ซีสวัสดีค่ะ
ก็ผสมตัวเพราะว่าปศุสัตว์นี่ก็รู้จักนะคะเขาก็เอาแต่ว่ามันจะแพงหน่อยเพราะว่าขนย้ายมามันจะแพงกว่า
อืม
ราคามันจะแพงกว่าผสมเทียมเนาะสมมติว่าผสมเทียมพันหนึ่งเขาก็จะคิดพันห้า
อืม อืม
ถ้าเราเอาพันผสมเทียมพันห้ามันก็จะเป็นสองพันเพราะว่าค่าค่า
ค่าเดินทาง
ใช่แต่ไม่เป็นไรวันนี้บอกว่าพี่ก็ปรึกษากับพี่ๆที่เป็น
อืม
ปศุสัตว์อะค่ะที่มาเมื่อวานเนี่ยค่ะคือหมอเอ็ม
อืม
จะเป็นหมอใช่จะเป็นหมอที่ประจำ
เขาชื่อหมอเอ็มเหรอ เมื่อวานอ่ะนะ
คอกวัวนี้เลยเพราะว่าพี่เขาจะดูแลไม่เรื่องว่าจะเป็นเรื่องวัคซีนเรื่องอะไรต่างๆนะคะเขาจะดูแลให้เพราะว่านี่ก็ไปขึ้นทะเบียนไว้ค่ะ
อืม ครับ ครับ อืม
ตัวแรกนี่ก็ผสมเป็นตัวนะคะตัวที่ใช้พ่อพันธุ์ ต่อมาค่อยผสมเทียมนะคะก็ หกสองจะเรียกหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปด ก็ห้าหกปีแล้ว
ก็คือ ปีหนึ่งจะผสมได้ครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะแต่ว่านี่
แล้วก็มีน้องอีกตัวตัวตัวเดียวใช่ไหม
นี่ นี่นะไม่ได้ผสมบ่อยไงเวลามัน
อ๋อ
มันเวลามันจะผสมแต่ว่านี่ก็เวลามันติดสัตว์อ่ะนี่ก็ไม่ได้ผสมไงครั้งแรกเพราะว่าอยากให้ลูกมันอ้วนไง
อืม
ก็ต้องรอครั้งที่หนึ่งสองสามอ่ะเพราะว่ามัน มันจะลูกมันจะได้โตด้วยไงแล้วก็แม่มันจะแข็งแรงด้วยไง
คือปีหนึ่งมันจะมีลูกได้ครั้งเดียวถูกไหม
ใช่ประมาณนี้ถ้าลูกมันได้
อืม ส่วนใหญ่ติดไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมที่เคยเห็นในหมู่บ้านในอะไรเงี้ย ติดทุกครั้ง
ส่วนมากก็ค่ะ เพราะว่าหนึ่งของนี่นะแม่มันจะสมบูรณ์เนาะมันจะติดเร็วแค่ครั้งเดียวแต่ว่าถ้าแม่ไม่สมบูรณ์ก็ประมาณสามครั้งค่ะ
อืม
ครั้งที่สาม
อ๋อ อ๋ออ๋อ
สองสามเราต้องจับสัตว์ให้ได้ ว่าประมาณเท่าไหร่ เวลามันจับสัตว์เนี่ยมันจะสำคัญมาก
อ
อืม
เมื่อืวานนี้นี่ก็ถามย่าอยู่ว่าตอนไหน
ม
ย่าก็ว่าตอนเช้า หมอก็หมอก็จะนับนับนับชั่วโมงไปอ๋อเขาก็ว่าประมาณบ่ายสามโมงหรือสี่โมงถึงผสมได้
อืม อืม
นี่ก็ทำตามที่หมอแนะนำนะคะ หมอเอ็ม
อืม
อืม
เขาจะจะเก่งเลยค่ะ เพราะว่าขนาดวัวนี้แต่เป็นโรคลัมปีนะคะ
ครับ อืมอืม
รักษาได้ค่ะก็เขาบอกว่าถ้าถ้าเป็นคนธรรมดาเนาะก็ให้เซียนใบเนาะเขาบอกว่าถ้าวัวนี้เป็นอะไรอ่ะเขาจะให้นี่จะให้เขารับผิดชอบไหมนะแต่ว่านี่
อื ม อืมอืม
อืม
ก็ไม่ได้ให้รับผิดชอบ เพราะว่า
ครับ
นี่ก็รักมาก ตอนนั้นนี่เสียค่ายาประมาณเยอะอยู่นะคะหลักห้า หลักห้าค่ะ เพื่อรักษาชีวิตวัวไว้ค่ะ
อืม อืมอืม
อืม
ก็
อืม
ถ้าแต่ว่าวัวนี่เอาไปให้ญาติเลี้ยงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ญาติเขาไม่เลี้ยงแล้วเขาก็เลยนี่ก็เลยเอากลับมานะคะ
อืม ครับ
ค่ะ ก็เลี้ยงเองแล้วก็หาอยู่ค่ะ บอกว่าให้ลุงเลี้ยงให้อยู่เขาก็บอกว่าจะปรึกษากับกับบ้านเขาก่อนนะคะ ปรึกษาแฟนเขาก่อนกับลูกๆ
อืม
ถ้าลูกๆช่วยก็ได้นะคะก็ประมาณนี้ค่ะ
ครับ
อืม
คุณแจ
อืม
อ่ะ
โอเค
โอเค อ่ะ
ก็ประมาณนี้ค่ะ
วันนี้นี่ก็มาเป็นตัวแทน เอฟ ซี นะ
ค่ะ
เป็นตัวแทนนางรำนะฮะชาวบ้านบ้านสร้ศรีนะฮะ
ไป โอ พี่ประไทยบอกร้องให้ฟังหน่อยอ่ะเอาเอาพันยะพันยะ
เดินทางไปนครพนมนะครับ
สารพันยะเหรอคะอยากฟังเหรอคะ
พี่ประไทย
อ่ะสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย
เอา
พี่ประไทยบอก อยากฟังสักหน่อยนิดเดียว
นานๆได้ฟังทีหนึ่ง
เออ
เออ อ่ะอ่ะอ่ะ
สดสดสดเลย
เอาแล้ว
อ่ะเร็ว
เอา
เอาอะไรละเอาก่อนอะไรละ
เอาที่ถนัดเอาที่ตัวเองจำได้เอา
เอาที่ถนัดแล้ว
อืม
เออ
สองพันปีที่ล่วงพ้นสัตว์โลกในสากลบ่หนพอแสงสว่าง พระพุทธองค์ผู้เพิ่นสร้างตรัสรู้เหตุการณ์ แจ้งไปเบิดทุกด้านเพิ่นเห็นปองของกรรม
ไปพร้อมแม่ใช่ปะ
จึงได้นำพระธรรมสอนโปรดสัตว์ขจัดหอน
ไปเลยเหรอ
ลองฟังก่อนตามคันสรพันสิขอกล่าว
ไม่รอไปพร้อมแม่เหรอ แม่จะเสร็จยัง
ประวัติองค์สัมมาสัมพพุทธเจ้า
เอาละ
ตำราเว้าได้กล่าวนำพี่น้องเอ่ย
อันนี้คิดเองเลย
อันนี้คือเกริ่นค่ะเกริ่น
โอ
อ๋อเก่งจัง
ก่อน
้
ก่อนก่อนพุทธประวัตินะคะส่วนมากก็จะใช้
ค่ะ
อืม
กรนี้เพราะว่าเราอนุรักษ์สืบสานประเพณีเราไปงานทอดเทียนเราก็จะ
เออ เออ
ร้องสรพัญญะกรนี้นะคะเพื่อ
อืม
จ้ะ
อนุรักษ์สืบสานประเพณีก่อน้พุทธประวัตินะคะ
โอ
ครับ
ถ้าใครไปได้ฟังแล้วก็จะค่ะ
อืมเก่ง
จะก็จะกินใจนะคะ แล้วก็มันจะเป็นกรอนุรักษ์ด้วยให้คนรุ่นหลังได้รู้จักพุทธประวัติของพระพุทธองค์เรานะคะ
อืม
ครับ
อืม
ค่ะ
จ้ะ ขอบคุณน้องนิดค่ะ
ก็ค่ะ
นะ
นี่ก็ขอเตรียมอยากเตรียมตัวก่อนเนาะไป
ไพเราะไพเราะ จ้ะจ้ะโอเค
ค่ะ